ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ จะขอทำให้ดีที่สุด
และช่วงที่ สี่ สนับสนุนโดยแลคตาซอยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องหมูและคุณต่ายมากๆเลยนะครับที่ร้องเพลงให้กับรายการเราในตอนนี้เนี่ย
ครับผมสำหรับแฟนๆที่จะโหวตให้กับสองพ่อลูกพี่อดุลและก็ลูกชายนะครับหมายเลขเจ็ด
ครับ
ครับ
พี่หนุ่ยของเรานะครับหมายเลขแปดครับ
ไม่เหล็กเพชรไม่เหล็กเพชร
ครับผมและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 แปด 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 นะครับพี่ฮายพร้อมไหมครับ
พร้อมมากค่ะ
ใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง สอง สามเปิดครับ และผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้นะครับคือคุณลุงอดูลนะครับและน้องบิวหมายเลขเจ็ดรับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งหมื่นบาท ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับสองพ่อลูกนะฮะพี่หนุ่ยไม่ต้องเสียใจนะครับเชิญครับน้องหมูครับคุณต่ายครับอ่าแล้วต้องถามความรู้สึกของศิลปินของเราในค่ำคืน
ครับ
ครับ
นี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณต่ายครับ
ก็ดีใจนะคะจริงๆแล้วไม่ว่าใครก็ตามนะคะได้รางวัลแต่ก็ดีใจอยู่แล้วแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยขอให้ทุนก้อนนี้เนี่ยเอาไปต่อเติมชีวิตแล้วก็สานฝันของตัวเองนะคะ
ครับโอ้โห
น่ารักมาก
โอ้
สุดยอด
เลยนะฮะ
สุดยอด
น้องหมูนะครับน้องหมูครับ
สำหรับหมูก็ผมคิดว่าพี่ทั้งสามคนเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแล้ว แล้วก็มันเกินคำว่าแพ้ไปแล้วครับ
ครับ ครับ
มันคือมันเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วครับ มันไม่ใช่การแพ้แล้วครับ ขอให้พี่สู้ๆต่อไปครับ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าเงินรางวัลก้อนใหญ่ยังรออยู่ครับ ขอให้พี่โชคดีครับ
เอาละครับ
ครับโอ้
น่ารักมากเลยทีเดียวนะฮะและในวันนี้ต้องขอขอบคุณศิลปินดาราทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็ให้ทั้งสองท่านมาร่วมรายการเราอีกนะครับขอบคุณครับครับผม
และแน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมครับแต่ละวันแต่ละคืนในช่วงท้ายของรายการหากท่านจำบุรุษท่านนี้และท่านตั้งใจฟังดีๆเขาจะมีคำคมข้อคิดดีๆทุกคืน
ครับ ครับ อ่า
ขอบคุณคำ
เสร็จครับเสร็จครับ
ครับผม
ก่อนจากฝากคำคมเช่นเคยครับ
ครับ
ครับ
ความโสดไม่มีขาย
โอ้
ถ้าอยากได้ ต้องถูกทิ้งครับ
แล้วคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกับความสุขแบบนี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตลอด สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา เวทีจันทร์พันดาวได้มีโอกาสต้อนรับนักสู้ชีวิตทั้ง แปด ท่าน ใครจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบ สองหมื่น บาทไป จันหน้าถ่ายทอดสดห้ามพลาด